น้ำพริกข่าน่ากินน่ากิน สวัสดีครับ วันนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์จะมีเมนูมาทำน้ำพริกข่าใส่ปลาแห้งครับ ปลาแห้งบ้านๆ ส่วนประกอบของลุงพันธ์บ่มีอย่างไรครับ มีกระเทียม หอมหัวแดง ผงนัว รสดีนิดหน่อย เกลือ แล้วก็พริกป่น ลุงพันธ์บ่มีเวลา จะเอาพริกแห้งมา นี่ครับ มีพริกป่นก็นั่นเลย ที่สำคัญ คือว่าลุงพันธ์บ่มีเวลา ลุงพันธ์ขายไก่ ขายไก่สด ก็เลยใช้เคียงรุนแรงครับ เคียงปั่น ลุงพันธ์ทำอาหารว่างๆ ยามหิวข้าวมาเอามาบายครับ มาบายข้าวอุ่นๆ น้ำพริกข่า ล้ำขนาดครับ สูตรลุงพันธ์เชิญทำเลยครับ กระเทียมครับ ขั้นตอนต่อไป ปั่นกระเทียมครับ เรียบร้อยหนึ่งอย่าง หอมบัวแดง หอมบัว ปั่นนะครับ ได้ง่ายๆครับ ขั้นตอนต่อไปปั่นข่า หอมบัวแดงเรียบร้อยปั่นข่าเลยครับ สมัยเดี๋ยวนี้ยุคแพงโทษครับ ลุงพันธุ์ใส่ปั่น สมัยแต่ก่อนเรียบเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับ ละเอียด กระเทียม ปั่นให้หมดเลยครับเฮ็ดเยอะๆทำเยอะๆเอาไว้กินตอน ยามบ่มีแนวกินครับ เอฟ ซี คนใน ถ้าอยาก ก็คอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวลุงพันธ์ออนทัวร์จะทำให้ ปั่นปลาแห้ง นี่ครับ ละเอียดมาก นี่ครับ ทำกินแบบบ้านๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ ละเอียดมากๆ ใส่เยอะๆปลาแห้ง ปลาพื้นบ้านทำเอง น้ำพริกข่าน่ากินน่ากิน ข่าแห้งได้เต็มที่แล้วตามด้วย ปลาย่าง ปลาย่างเราทอดมาเรียบร้อย ใส่ปลาย่างเรียบร้อย กลิ่นหอมหอม กลิ่นข่าออกมาหอม ปลาย่างเราทอดมาสุกเรียบร้อย ปั่นละเอียดเรียบร้อยตามด้วยพริกป่น ใส่พริกป่นครับ พริกป่นใส่เรียบร้อย ตามด้วย รสดีใส่นิดหน่อย ผงนัว ต้องใส่เยอะ ตามด้วยเกลือ คลุกเคล้า เครื่องปรุงรสใส่เสร็จเรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จ ที่สำคัญ เราต้องทำไฟอ่อนๆ ให้แห้งๆ เก็บไว้กินนาน เป็นจะได้พ้องครับน้ำพริกข่าทางภาคเหนือ สูตรลุงพันธ์ ออนทัวร์ทำเองครับ ยุคประหยัดครับ ลงทุนแค่ยี่สิบบาท กินได้เป็นเดือนครับ เต็ม กระทะเลยครับ ถ้าหากพี่น้อง ต้องการที่จะเอาไปทำก็ เอาไปทำได้ครับ ป่า ทางบ้านเฮาเยอะแยะครับ ตากแห้งๆ แล้วก็ไปทอดกรอบๆ แล้วก็มา เอามาปั่น ปั่น จนละเอียด แล้วก็มาปั่นกับข่า บ่มีอิหยังมากครับ กินได้เป็นเดือนครับ เก็บไว้เป็นเดือน เอามา จ้ำกับ จิ้นหนึ่งก็ ล้ำครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ลุงพันธ์ออนทัวร์ สำหรับ คลิปนี้ลุงพันธ์ก็ขอลา ไปก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะบรรจุใส่ ตลับครับ ครับ เอาไว้กิน นานๆครับ
สนับสนุน
ยุคประหยัด กระปุกที่สอง ใส่เต็มไว้เลย บรรจุใหญ่ๆเลย กินเดือนสองเดือนก็ไม่หมด น้ำพริกข่า สูตรลุงพันธ์ออนทัวร์ทำเอง ลุงพันธ์ออนทัวร์ชอบทำกับข้าว ทางภาคเหนือครับ เต็มเรียบร้อยปิดฝาเลย ได้สี่กระปุกใหญ่ๆ ลงทุนไม่ถึง ห้าสิบบาท ยุคประหยัดตาม เศรษฐกิจพอเพียง ได้สี่กระปุกเรียบร้อย เก็บไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ กินได้นานครับ ได้สี่กระปุก